สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump&truck นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาชมเจ้ารถเกรดเดอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น MITSUBISHI นะครับ หลังจากที่จอดอยู่ ตรงนี้นานหลายวันนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นว่าเครื่องพังนะครับ ก็เลย จัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดี ปีใหม่กับ FC ทุกท่านนะครับ ปีใหม่ปีนี้ก็ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับเจริญในหน้าที่การงาน คิดสิ่งใดก็ขอให้ สมปรารถนานะครับ ทุกประการนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น6 ล้อนะครับ6 ล้อยางใหญ่นะครับ สายเขาก็ค่อนข้างเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำด้วยเหล็กกับไฮดรอลิกนะครับ ไฮดรอลิกก็จะเยอะๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น วงเวียนนะครับท่านผู้ชมครับ Dear dump&truck เรียกวงเวียนนะครับ มันจะเป็นวงเวียนใหญ่นะครับดูครับ นี่เอาไว้หมุนผานนะครับ ตัวนี้ Dear dump&truck เรียก ผานเกตนะครับ นี่ครับ ขนาดก็จะใหญ่นะครับ นี่ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องนะครับ เมื่อวาน Dear dump&truck เห็นตรงนี้ถูกรื้อออกไปนะครับท่านผู้ชมครับ แผงข้างบนนะครับ ถูกรื้อออกไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ช่วงเช้าก็มีช่างมาประกอบนะครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวขึ้นไปชมรหัสเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็ดูคร่าวๆไปก่อน ตัวนี้ก็จะเป็น เทอร์โบเล็กนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เป็น6สูบนะครับ เป็นเครื่อง6สูบ เครื่องก็ ไม่เยิ้มนะครับท่านผู้ชมครับ เครื่องใช้ได้นะครับนี่ เครื่องเขาก็จะหัน อีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นรถ10ล้อเขาจะหันไปตามหัวรถนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้เป็นหัวรถนะครับ ถ้าเป็นหัวรถก็เครื่องตรงนี้ก็จะหันหน้าไปทางหัวรถนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ใบพัดตรงนี้ก็จะหันไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้เขาวางเครื่องเหมือนรถบัสนะครับนี่ครับ หันหน้าเครื่องมาไว้ข้างหลังนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เครื่อง Dear dump&truck ไม่ทราบนะครับว่าเครื่องกี่แรงม้านะครับ แต่เป็นเครื่อง MITSUBISHI แน่นอนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดหรือ FC ท่านใดทราบก็ แนะนำใต้คลิปได้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ รอยทำมานะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอนะครับ นี่ครับ จะเป็นข้อต่อนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับดูครับ จะเป็นคอตัวหน้ากับตัวหลังแล้วก็ยึดด้วยไฮดรอลิกนะครับนี่ครับ ไฮดรอลิกใหญ่นะครับนี่ครับเป็นยึด ก็ไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านท่านผู้ชม ทุกคนนะครับ พอดี Dear dump&truck ค่อนข้างวุ่นวายกับเรื่องทำเอกสารนะครับ เอกสารในที่นี้ก็จะไปออกรถนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวได้รถวันไหนก็ จะเอาคลิปมาฝากท่านผู้ชมนะครับว่า Dear dump&truck ออกรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับ ก็เลยวุ่นวายนิดนึงนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขออภัยนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ